นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะชาลิติชิมพาลีจะมหาเถรสุวรรณมามา โพชนะมามาวัตถุวัฏถามามาพรลาพลังมามาโพคะมามามหาลาพโพมามาสัพเพชนาะพระหูชนาะพระวันตุเมณชาลิติชิมพาลีจะมหาเถรสุวรรณมามาโพชนะมามาวัตถุวัฏถามามาพรลาพลังมามา โพคะมามามหาลาโพมามาสัพเพชนาะพระหูชนาะพระวันตุเมณชาลิติชิมพาลีจะมหาเทโรสุวรรณมามามโพชนะมามาวัตถุวัฏฐามามามพระลาพลังมามาโพคะมามามหาลาโพมามาสัพเพชนาะ พระหูชนาะพระวันตุเมณชาลิติชิมพาลีจะมหาเทโรสุวรรณมามาโพชนะมามาวัตถุวัถนามามาพระลาพลังมามาโพคะมามามหาลาโพมามาสัพเพชนาะพระหูชนาะพระวันตุเม ณชาลิติชิมพาลีจะมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุเมณชาลิติชิมพาลีจะมหาเทโรสุวรรณมามา โชนะมามาวัตถุวัตถามามาพลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโภม,มามาสัพเพชนาะพระหูชนาะพระวันตุเม